ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวเกมบิงโกแบบหยอดเหรียญ ก็จะให้หยอดเหรียญให้ได้4เหรียญทางแนวตรง แนวนอน แนวเฉียงก็ได้ เราจะมาเล่นกันเลย
มีทั้งหมดกี่เหรียญนะฝั่งละกี่เหรียญ
ฝั่งละ22เหรียญ
โอเควันนี้มาเล่นกับพ่อนะ โอเคเดี๋ยวพ่อให้หยอดก่อน
เหรียญยากเลย
จัดไป
หยอดก่อนก็ได้
หยอดเลย เราต้อง ดักมันไว้ ดักมันไว้
โอ้โหทับค่ะ
ดักมันไว้ดักมันไว้
เอ
ดักมันไว้ ตึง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 ดักมันไว้ ดักมันไว้ ตึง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 
อุ้ย ทำใส่หนูมาก้อ่ะ
ดักมันไว กับดักมันไว้มันจะชนะแล้วเมื่อกี้ อ๋อดักมันไว้
คน
ไว้ ชนะแล้วสิ
โอ้ กาจะลงเนี่ย
บ๊ายบาย